รวมถวายต้นด้วยกันนะคะ
เอาถวายอันนี้พร้อม จีวรานิ
จีวรานิ
ปัจจยทานัง
สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ
จีวรานิ
จีวรานิ
ปัจจยทานัง
อามหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลาย
จับไม่ให้ตนน่ะ จับต้นแม่
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยปัจจัยกับจีวร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยิ่งกาลนานเทอญ
จักเยอะลูดล้มเตะปลอกนะ คนละส่วน คนละฟักเงิน
แยกคนละสายที่เราแยกหนึ่งหันเข้ามาที่สายคนละข้าง
คนละฟักเงิน
บอกคือเปิดเพลงเหรอ
ยกไปที่เลยคือว่าเพิ่นว่าเขายกไปทางพี
นี่นะต้นกันของเราก็
อ่าหนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์
เอ่อ
โอ้เด็กงามเลย
หนึ่งสาม หนึ่งสามหกเก้าศูนย์นะคะ
หนึ่งห้า
ฮะ
พี่แล้วต่ออีกบ่ต่อ
แล้วสวัสดิ์สลา
นี่นะต่อยอดนะห้าร้อยบาทนะทุกคน เนี่ย
จืดบ่สิบสอง นะ จืดบ่ ไม่เอาไว้อะไรเอาเต็มที่เลย
เข้าไปก่อนจะหลง
นี่ก็ขอให้นะคะครอบครัวของแอนแม่พีเนาะแล้วก็ครอบครัวของคุณมีนาแล้วก็ ของคุณแม่สมัยนะคะจงอยู่ดีมีสุขนะร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเงินละนองทองไหลมานะคะ ธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ จากหลักแสนเป็นหลักล้านเลยหลายๆล้านเลยนะคะ
เออ ให้ร่ำรวยไปหน้าเด้อ นอนรับให้ได้เงินหมื่นเงินตื้นได้เงินแสนเงินไม่ได้แค่มีสู้ทุกข์ให้นำพานมาให้แต่ยังไม่เพียดเด้อ
สาธุ
คนทางกระเป๋า
โอ้ เนี่ยค่ะต่อยอดนะทุกคนเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะได้เท่าไหร่
เอาเจ็ดบ่เออมันเป็นเก้าบ่
มีมีมีเอาตามมาตามที่นี่มันอันนั้น
ให้มันสับนั้น เออ นี่
ร้อยหนึ่งบ่นะนะ
เออหกห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะร้อยสี่สิบเจ็ดเธอเลิกกันนะได้ได้เขาเธอเลิกกันนะเอานะ
ห้าหกเจ็ดห้า
สิบหกเจ็ดหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
อันนี้ต่อยอด
เออเดี๋ยวจะเลขเจ็ดเบิร์ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หึ
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
เอานี่แหละพ่อเด้อ
เจ็ดสี่เจ็ด
โห
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่
นี่นะทุกคนหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดว้าว ยอดต้นกันของเรากันหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดนะคะ สาธุ เข้าไปเลยเข้าไปหลายๆเดี๋ยวมาเลย มินมินไปจากตรงนู้นตรงพีเอ็มมาลูก อืมเข้าไปใกล้พี่ชีอ่ะ ไม่ได้ ไปไปตรงองค์นู้นมาลูกองค์นู้นมา
ฝามันเอามาไว้นี่ก็ได้นะ
มาจับเลยลูก
มันยานมันมีหู
ไป
เขาว่าพันคนบ่ได้ชอบนะ
เอามันแน่เอาอันนี้พันหนึ่ง
พี่ไปพี่ไปไปส่ง
น้อยไข่ใช่ไหม บรรยากาศนะคะ เอฟ ซี สรงน้ำ พระนะคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเราก็จะไปร่วมรับประทานอาหารกันนะคะ แล้วค่อย กลับไปม่วนกันต่อ
ไปกินเตอร์ได้ไหม เออเขาเดี๋ยวเราเออเขากินเชฟลังไงแค่
กินยูเตอร์คุณ